ไข่พะโล้พี่เอศุภชัยหู ดูหมูดิ ดีใจมากเลยได้กินแล้ว ขอบคุณนะคะ ได้กินแล้ว ไข่พะโล้พี่เอศุภชัย เจเด ร้อนๆเลยค่ะทุกคน ไข่พะโล้ของพี่เอศุภชัย หูเยอะนะ เยอะนะเนี่ย คุ้มนะเนี่ย เท่าไหร่อ่ะ ค่าส่ง300กว่าบาท แต่ อันนี้ชามละ 499 แต่คุ้มนะเนี่ย ขออนุญาตแกะก่อน มาจ้า ไข่พะโล้พี่เอศุภชัยหู ดูหมูดิ หู นี่คือไข่ ไข่กี่ใบ ไข่4ใบ แล้วก็หมู อุ๊ย หอมมากเลยอะ น่ากินมากเลยอะ น่ากินมาก 499 บาท สองชาม เป็น 998 บาท ค่าส่งอีก 312 บาท รสชาติดีค่ะ ไม่หวานเลี่ยน รสชาติดีมาก ขอลองไข่หน่อยนะคะ อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะทุกคน มา คุ้มค่าที่รอคอย คุ้มค่ามาก คุ้มค่าจริงๆ อร่อย